สวัสดีทุกท่านยามเช้านะครับ วันนี้เรา อยู่ณที่แห่งหนึ่ง ของประเทศไทย สวัสดีเพื่อนสมาชิกนะฮะวันนี้ก็ เลิกงามยามดีอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ส่ง รถเครนนะครับ รถเครนขนาดร้อยสิบตันซูมไลออนนะฮะ เราอยู่กันที่หน้างานแล้วตอนนี้มาถึง มาถึง สถานที่รับรถ ว่าไงเจ้าทีนเจ้าทีนมาคอยต้อนรับครับ สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่าน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันสักนิดนึงนะฮะ วันนี้ ถือว่า เป็นเรื่องงามยามดีนะฮะ ส่งรถเครน ขนาดร้อยสิบตันแล้วก็หกร้อยตันนะ จำนวนสองคันวันนี้ ร้อยสิบตันส่งแถวแถวตลิ่งชันนะครับส่วนหกร้อยตันหกร้อยตันส่งกันที่นครปฐมนะครับเดี๋ยว ช่วงสายๆเดี๋ยวเราจะตามไปถ่ายทอดสดอีกทีหนึ่งนะครับ ที่จังหวัดนครปฐม วันนี้มีงานครับหกร้อยตันมีงานขึ้นเลยนะฮะ สวัสดีฮะอันนี้ ไม่ทราบว่าเสียงออกชัดไหมครับช่วยคอมเมนต์กันนิดนึงครับผม วันนี้ก็เลิกงามยามดีฮะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันต้องนิดนึงครับผม ตัวนี้เป็นรถเครน ขนาดร้อยสิบตันครับ ถือว่าเป็น รุ่นใหม่นะฮะ เป็น กึ่ง all terrain นะครับกึ่ง all terrain เพราะว่า เพราะว่าล้อกลางมันจะไม่เลี้ยวนะครับส่วนคู่หน้าจะเลี้ยวได้แล้วก็สองคู่หลังจะเลี้ยวได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งเครื่องยนต์นะครับ ดู ให้ดูระบบช่วงล่างนะครับ นี่เป็นร้อยสิบตันนะครับที่ พัฒนาขึ้นมาใหม่ รถตัวนี้ สั่งทำพิเศษนะครับปกติจะไม่จะไม่มีเข้ามา ตอนนี้ได้สั่งทำพิเศษนะครับ ร้อยสิบตันครับ รูปลักษณ์ค่อนข้างสวยครับ เดี๋ยวเรา พาชมภายในก่อน พวงมาลัยจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ อ๋อช่างปาล์มล็อก ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวด้านนี้เปิดได้ป่ะอ๋อเปิดได้นะ เดี๋ยวพาชมภายในนิดนึงครับผม ตัวนี้เป็น เกียร์ฟาสนะครับ ก็ภายในค่อนข้างจะที่จะโล่งเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ หน้าปัดก็ ดิจิตอลนะครับ แต่ว่า มีรุ่นแจป่ะ เดี๋ยวให้ดูหน้าปัดเฉยๆนะครับ นี่ครับเป็นดิจิตอลนะครับตัวนี้ หน้าปัดก็ถือว่าค่อนข้างสวยครับระบบ ภายในระบบโช้คครับเดี๋ยวให้ดู เบาะ อยากให้ได้ยินเสียงจังเลยครับเป็นโช้คแก๊สครับตัวนี้ เขาบอกเป็นโช้คลมผมก็บอกว่าเป็นโช้คแก๊ส นี่ครับภายในค่อนข้างสวยครับเดี๋ยวเรา จะถ่ายรีวิวรอบนอกให้ดูครับ ตัวนี้เป็น ร้อยสิบตันเต็มนะครับ สวัสดีกันด้วยครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาครับตอนนี้ อยู่กับผมไกรสอนเคนซูมไลออนนะครับผม เลิกงามยามดีครับวันนี้เรา ทำการส่งรถขนาดใหญ่ถึงสองคัน เป็นรุ่น ร้อยสิบตันนะครับตอนนี้เป็นรุ่นร้อยสิบตันแล้วก็หกร้อยตัน ร้อยสิบตันส่งที่ตลิ่งชันนะครับผม แล้วก็หกร้อยตัน ส่งที่นครปฐมนะฮะช่วงบ่าย ช่วงบ่ายเราก็ จะได้ตามไปถ่ายทอดสดคันหกร้อยตันอีกทีหนึ่งนะฮะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็รอ รับรถนะฮะรอลูกค้ารับรถแล้วก็ นำรถเทรลเลอร์เข้ามานะครับเพราะว่า อุปกรณ์ต่างๆจะอยู่บนรถเทรลเลอร์อีกสามคันครับผม ร้อยสิบตันซึ่งมีบูมยาว เจ็ดสิบห้าเมตรแล้วก็มีน้ำหนักเบส ห้าสิบหกตันนะครับ มีน้ำหนักเบสห้าสิบหกตัน ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะครับใช้เทรลเลอร์ก็สามคันครับผม นี้เป็นรุ่นร้อยสิบตันครับ อยากดูรุ่นหกร้อย สักครู่นะครับสักประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเดี๋ยวเราตามไปถ่ายหกร้อยกัน วันนี้มีส่งรุ่นใหญ่ๆสองรุ่นเลยนะฮะ ร้อยสิบตันแล้วก็หกร้อยตันนะครับ หกร้อยตันวันนี้มีงานยกคานเลยนะฮะที่นครปฐม รถถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมีการ ทำการยกชิ้นงานเลยแล้วเราก็จะตามไปถ่ายทอดสด ถึงหน้างานกันเลยทีเดียวครับ ก็ท่านใดสนใจนะฮะรถเครนซูมไลออนก็ เบอร์ ตามที่โพสต์เลยฮะศูนย์ แปด แปด สอง สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับผม กับไกรสอนเครนซูมไลออนนะฮะช่วงนี้ก็ ขายเรื่อยๆครับไม่ต้องเน้นขายเยอะครับผม ขายจริงครับขายจริง ฝาก เพื่อนสมาชิกกันด้วยนะครับ อย่าลืมรถเครนครั้งไหนอย่าลืมไกรสอนเครนซูมไลออนนะฮะวันนี้ กับรถเครนร้อยสิบตัน เรานำเสนอเดี๋ยวสักครู่เราจะไปถ่ายหกร้อยตันนะฮะ ตอนนี้ก็ชมร้อยสิบตันไปก่อน โอเคนะครับผม ครับ